สวัสดีค่ะ ชื่อน้อยหน่านะคะ อายุไม่บอกนะคะ ก็ตั้งใจว่าจะทำคลิป YouTube แล้ว ซึ่งนี่น่าจะเป็นคลิปแรกนะคะ ที่ทุกคนจะได้เห็นกัน ส่วนเรื่องเกี่ยวกับการทำคลิป YouTube ครั้งนี้จะเกี่ยวกับอะไร ก็คงจะเป็นแนวแบบเดินเล่นเม้าท์มอยเล่าถึงสิ่งที่เจอมาในแต่ละวัน หรืออาจจะเป็นแบบแนวแบบพาเพื่อนมาเดินเล่นด้วยกันอะไรอย่างนี้ หรือแบบเพื่อนไปเจออะไรมาบางที ก็จะแบบพามาเล่าในช่องนี้นะคะ หรือแม้แต่ถึงเรื่องไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยวหรืออะไรอื่นๆน่ะ ของน้อยหน่า เขินอะ ก็จะเอามาลงในช่องนี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันหน่อยนะคะ <laughs> เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือช่องเนี้ยเราน่าจะทำคนเดียวนะคะ ทำคนเดียวเท่านั้น ส่วนตัดต่อเนี่ยก็ยังไม่มีคนทำ น่าจะทำคนเดียวเหมือนกัน บางทีดังนั้นนะเนื้อหาหรือความผิดพลาดอาจจะเกิดขึ้นได้ก็จะพยายามปรับปรุงนะคะ ก่อนอื่นเลย ส่วนวันนี้นั้นก็ตามสภาพเลยค่ะ หน้าไม่ได้ทารองพื้นนะคะ production ก็มือถือเครื่องเดียว โอเค เดี๋ยวก็วันนี้น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ คลิปเริ่มต้นขอเริ่มด้วยประมาณเท่านี้ก่อนเนาะ แล้วถ้ามีอะไรคืบหน้า ถ้ามีอะไรที่แบบได้ไปเดินเล่นไปเห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆ ก็จะมาทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ใน EP ต่อไปนะ บ๊ายบายค่ะ